สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับ AM15DIY วันนี้มารีวิวลำโพงบลูทูธของ Tronsmart นะครับ ด้วยราคาแล้วคุณภาพเกินตัว นะครับ Element T6 mini รุ่นนี้นะครับ ด้วย body ที่กระทัดรัดแล้วก็ คุณภาพเกินตัวจริงๆนะครับเสียง low เสียงเบสเนี่ย เสียงกลางมาเต็มเลย นะครับกลางแหลม เดี๋ยวมาดู body กันนิดหนึ่งนะครับด้านบนก็จะเป็น ปุ่มเปิดปิดนะครับแล้วก็เพิ่มเสียงลดเสียงแล้วกดปุ่ม next นะครับเครื่องหมายบวกนี่ก็เป็นเพิ่มเสียงลดเสียงเพิ่มเสียงนะครับด้านข้างฝั่งนี้ก็จะมีเนี่ย สำหรับเสียบการ์ดแล้วก็สายชาร์จเป็นแบบ Type C นะครับแล้วก็มีพอร์ต AUX อันหนึ่งด้วย นี่นะครับ สายชาร์จจะเป็นแบบ Type C นะครับ ใน รุ่น T6 mini ตัวนี้นะครับเป็น รุ่นที่มีบลูทูธนะครับเวอร์ชัน 5.0 แล้วก็สามารถเชื่อมต่อ 2 เครื่องได้พร้อมกัน LR Stereo ได้เลย นะครับเนี่ย เดี๋ยวให้ดูแป๊บนึง นี่ Support นะครับ Wireless Stereo Pairing นะครับแล้วก็แบตเตอรี่ให้มา 2,500 มิลลิแอมถ้าเปิดไม่เกิน 70% ความดัง นะครับอยู่ได้ทั้งคืน นะครับ พิเศษนี่กันน้ำฝนได้ด้วยนะครับอันนี้ผมลองทดสอบ ซื้อมาตั้งแต่ต้นเดือน ประมาณต้นเดือนมิถุนายนนะครับทดสอบก่อนเลยว่ามันขนาดไหนเลยวันนี้โอเคได้เลิกงามยามดีก็มารีวิวให้เพื่อนได้ดูกัน นะครับเจ้าก็จะมีที่ สำหรับสอดสายด้วยนะครับเวลาเราพกติดตัวไป นะครับด้านล่างก็จะเป็น passive ตัวสร้าง เสียง low นั่นเองนะครับในชุดนี้เสียงนะครับลำโพง surround 360 องศาเลยนะครับเสียงที่ได้จะได้ยินกังวานออกข้างได้เลย เดี๋ยวผมลอง test เสียงต้อง หลายคนอาจจะมองว่าราคาเป็นพันแน่เลย อันนี้ราคาแค่690กว่าบาทนะครับถ้าช่วง flash sale ผมได้มาในราคา400กว่าบาท นะครับ flash sale 400กว่าบาทเราก็ ถือว่าโอเคเลยนะครับถูกใจในรุ่นนี้ นะครับแต่ว่าในการทดสอบเสียงเพลงบางทีอาจจะมีในส่วนของลิขสิทธิ์นะครับเลยไม่ได้เปิดในส่วนของเพลงช้าเพลง เบาเพลงลูกทุ่งนะครับสตริงสากลแล้วก็แต่นะครับอันนี้เลย ลองในแนวเบส ในสายลั่นนะครับก็ถูกใจ นะครับโอเคนะครับ นี่รุ่นนี้เลย ชื่อบลูทูธนะครับเดี๋ยวผมให้ดู นี่ Tronsmart นะครับนี่ T6 mini โอเคนะครับถูกใจยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อรับคลิปใหม่ด้วยสำหรับนี้สวัสดีครับเดี๋ยวรออีก สักเพลงหนึ่ง